Hi. Good day, everybody. สวัสดีค่ะ student ที่น่ารักทุกคน I am Teacher T.Kungnang. Today teacher จะมา teaching about subject history. Student, repeat after teacher. History. Again, one more. History. How do you spell? History. History. ใน topic วิธีการทางประวัติศาสตร์ สำหรับวันนี้นะคะ student จะได้ทราบกันว่าวิธีการทางประวัติศาสตร์ นั้นมีอะไรบ้างนะคะ มีกี่ขั้นตอนนะคะโอเคค่ะ Student, are you ready? ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะ student เบื้องต้นนะคะ teacher จะมาพูดถึงความหมายของวิธีการทางประวัติศาสตร์ให้ student ฟังกันก่อนนะคะ วิธีการทางประวัติศาสตร์คือ ขั้นตอนหรือวิธีการที่เราใช้เพื่อศึกษาค้นคว้า และเรียบเรียงเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ จากหลักฐานต่างๆ และยังช่วยทำให้เราได้ข้อมูลหรือเรื่องราวที่มีความถูกต้อง เที่ยงตรงและสมบูรณ์นะคะ มีความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น โดยวิธีการทางประวัติศาสตร์นะคะ จะแบ่งออกเป็น 5 ขั้นตอน ดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 การกำหนดหัวข้อที่สนใจนะคะ เราสามารถกำหนดหัวข้อได้โดย อาจจะเป็นจากการตั้งคำถามแบบกว้างๆนะคะ ตัวอย่างคำถามเช่นคำถามที่ 1 สถานที่ที่เราต้องการศึกษามีประวัติความเป็นมาอย่างไร คำถามที่ 2 ชื่อของสถานที่มีที่มาอย่างไร คำถามที่ 3 บุคคลที่เราต้องการศึกษามีประวัติและผลงานสำคัญอะไรบ้างนะคะ และตัวอย่างคำถามที่ 4 คำถามสุดท้าย ท้องถิ่นของเรามีประวัติความเป็นมาอย่างไรนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างคำถามเป็นการถามคร่าวๆนะคะ ในการหาประวัติความเป็นมาเนาะโอเคค่ะ ขั้นตอนที่ 2 นะคะ การรวบรวมหลักฐาน การรวบรวมหลักฐานนะคะ จะแบ่งได้เป็น 2 ชั้น ดังนี้ 1. หลักฐานชั้นต้น หลักฐานชั้นต้นเป็นหลักฐานที่เกิดขึ้นในยุคสมัยนั้นจริงๆ เช่น กฎหมายพระราชพงศาวดาร บันทึกประจำวัน ภาพถ่าย หรือ อาคารบ้านเรือนนะคะในแบบต่างๆ เป็นต้น 2. หลักฐานชั้นรอง หลักฐานชั้นรองเป็นหลักฐานที่สร้างขึ้นมาในภายหลังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยใช้ข้อมูลจากหลักฐานชั้นต้น เช่น หนังสือบทความ หรือบันทึกความทรงจำที่ดีที่เกิดขึ้นหลังจากเหตุการณ์สำคัญนั้นเกิดขึ้นมาแล้วนะคะ ก็คือเขียนหลังจากเหตุการณ์นั้นขึ้นมาแล้วนะคะ เขียนบันทึกไว้ภายหลังเนาะ ขั้นตอนที่ 3 การตรวจสอบหลักฐานนะคะ การตรวจสอบหลักฐานจะทำให้ผู้ใช้หลักฐานทราบว่าหลักฐานใดมีความถูกต้อง สมบูรณ์ และน่าเชื่อถือมากกว่ากัน ซึ่งข้อมูลที่ได้จากผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์จริง ย่อมน่าเชื่อถือมากกว่าผู้ที่ได้รับการบอกเล่าต่อๆกันมา หลักฐานทางราชการย่อมน่าเชื่อถือมากกว่าบุคคลทั่วไป และหลักฐานที่เป็นต้นฉบับย่อมถูกต้องมากกว่าฉบับคัดลอกค่ะ ขั้นตอนที่ 4 การตีความหลักฐาน การตีความหลักฐานเป็นการนำข้อมูลจากหลักฐานที่ได้มา แล้วตรวจสอบความถูกต้องและความน่าเชื่อถือ แล้วหลังจากนั้นนะคะนำมาจัดเป็นหมวดหมู่และตีความว่า หลักฐานนั้นจะได้รับความรู้และเรื่องราวใดจากข้อมูลนั้นบ้าง ขั้นตอนที่ 5 นะคะ ขั้นตอนสุดท้ายคือการเรียบเรียงและนำเสนอข้อมูล เป็นการนำเสนอข้อมูลจากหลักฐานที่ได้มาเรียบเรียงให้เป็นเรื่องราว มีหลักฐานอ้างอิงที่สามารถเชื่อถือได้ จากนั้นนำเสนอความรู้ที่ค้นคว้ามาได้ในรูปแบบต่างๆ เดี๋ยวจะยกตัวอย่าง การนำเสนอข้อมูลนะคะ เช่นนำมาเขียนเรียงความเล่าให้ผู้อื่นฟัง หรือจัดเป็นนิทรรศการนะคะ โชว์ผลงานให้ผู้อื่นได้รับชมนะคะ โอเคค่ะ student หลังจากนี้ teacher จะมาสรุปให้ฟังนะคะว่าวิธีการทางประวัติศาสตร์มีอะไรบ้าง วิธีการทางประวัติศาสตร์นะคะ มีทั้งหมด 5 ขั้นตอนคือ ขั้นตอนที่ 1 การกำหนดหัวข้อที่สนใจ ขั้นตอนที่ 2 การรวบรวมหลักฐาน ขั้นตอนที่ 3 การตรวจสอบหลักฐาน ขั้นตอนที่ 4 การตีความหลักฐาน และขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่ 5 การเรียบเรียงและนำเสนอข้อมูลค่ะ โอเคค่ะ หลังจากนี้นะคะ teacher จะมีคำถามนะคะให้ student ได้ฝึกทำกันเนาะอ่ะโอเคค่ะ ไปดูคำถามกันเลยค่ะ ค่ะคำถามจุดประกายนะคะ เกี่ยวกับวิธีการทางประวัติศาสตร์เนาะคำชี้แจงนะคะให้ student เขียนคำถามและตอบคำถามให้ถูกต้องลงในสมุดวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ซึ่งมีทั้งหมด 5 ข้อนะคะ teacher ให้ไปเลยข้อละ 2 score หรือ 2 คะแนนนะคะ รวมทั้งหมด total นะคะเป็น 10 score นะคะ ให้ student ตั้งใจทำมาด้วย โอเคค่ะ คำถาม question number 1 วิธีการทางประวัติศาสตร์มีกี่ขั้นตอนอะไรบ้าง Question number 2 ในการรวบรวมหลักฐาน จะมีการแบ่งหลักฐานออกเป็น 2 ประเภทอะไรบ้าง Question number 3 หลักฐานชั้นต้นกับหลักฐานชั้นรอง มีความแตกต่างกันอย่างไร คำถาม number 4 เพราะเหตุใดจึงต้องมีการตรวจสอบหลักฐานที่สืบค้นมาได้ก่อนเสมอ The last question number 5 การตรวจสอบหลักฐานสามารถทำได้อย่างไรบ้างนะคะ ทั้งหมด 5 ข้อนี้นะคะ ให้ student ตั้งใจทำนะคะ และทำให้ถูกต้องนะคะ เพื่อที่จะ keep score ทั้งหมด 10 score ไปเป็นของตนเองเลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ finish class ของ subject history แล้วนะคะ student ต้อง thank you and goodbye. See you again next time.